รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์ครับ
ฝนสุกัญญาค่ะ
และนี่คือรายการ Japan มารู้มามารู้ไหมรู้ไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับผม
ใช่ค่ะ พี่ตูรู้ไหมว่าหลงทางที่ไหนเหนื่อยที่สุด
พี่ว่าในสนามบิน
เอารู้ได้ไงอะ
เพราะพี่หลงบ่อยมาก
โถเอ้ยหลงในที่นี้คือหลงทางหาทางออกไม่เจอ หา gate ไม่เจอ
ไม่ใช่ หลงทางแบบไปช้อปปิ้งแล้วหาทางกลับไม่เจอช็อปเพลินเกือบตกเครื่อง
โถเอ้ยนี่ก็เป็นเหมือนกัน เอาจริงๆนะ ถ้าหลงกันอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไหนกันเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวก่อนต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ เอาเหรอ
เราควรจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะให้ไม่หลงดีกว่า
เอาเหรอคะ
แล้วเราไปเที่ยวเหมือนเดิม
เอาเหรอ ไหนๆเราก็จะต้องไปเที่ยวเราก็ไม่ควรจะหลงนะ
เออ
ฉะนั้นถ้าเราจะไม่หลงเราก็ต้องเรียนรู้คำศัพท์ในสนามบินดีไหมพี่ตูน
เข้าสนามบินไปพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นจากคำว่าสนามบินก่อนเลยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคำว่าสนามบินค่ะภาษาญี่ปุ่นคือคำว่าคูโค
อันนี้ไม่ทับศัพท์
ไม่ทับศัพท์ค่ะคูโคคือสนามบิน
คูโค is airport นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คูโค is airport นั่นแหละค่ะอ่ะ
ครับคูโคคูโค
คูโคเหมือนเดิมนะคะการที่เราจะบอกว่าสนามบินอะไรเนี่ยเราจะเอาชื่อขึ้นมาก่อน
นาริตะคูโค
ถูกต้องค่ะ
ฮาเนดะคูโค
ถูกต้องค่ะใช้ชื่อก่อนแล้วตามด้วยคำว่าสนามบินคือคูโคนั่นเองอืม
ครับไปสนามบินโดยเฉพาะไปต่างประเทศต้องมีพาสปอร์ต ไป airport ต้องมีพาสปอร์ต
อืม อ่ะคำว่าพาสปอร์ตอันนี้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วค่ะ
อ้าวทีนี้ทับศัพท์แล้ว
ก็ต้องมาใช้สากลนะคะคำว่าพาสปอร์ตคือพาสปอร์ต
พาสุโพโตพาสุโพโต
โพโตพาสปอร์ตคือพาสปอร์ตนั่นเอง
เพิ่มเติมเกร็ดความรู้นิดนึงพาสปอร์ตญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพาสปอร์ตที่ใช้เดินทางจำนวนประเทศได้มากที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเขาไว้ใจไงว่าจะไม่ไปก่ออาชญากรรมไม่หืนีเข้าไปในประเทศแล้ว
อ ม ค่อนข้างมีมาตรฐานสูงอย่างงี้อืม
ว่าง่ายๆไม่ไปเป็นแรงงานโดยผิดกฎหมายเป็นมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด
อืม อ๋อก็คือพาสปอร์ตญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเดินทางได้
แทบจะทั่วโลก
โอ้โหดีเลยค่ะ
ครับอ่ะทีนี้ตม.เขาจะพูดประโยคนี้ขอดูหนังสือเดินทางหน่อยเผื่อเราฟังเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อเขาพูดอะไรกับเรา
ค่ะ อืม ได้ค่ะจริงๆถ้าเราจะบอกว่าขอดูพาสปอร์ตหน่อยขอดูหนังสือเดินทางหน่อยได้ไหมครับเนี่ยจริงๆพูดได้เยอะมากเลยนะคะพี่ตูนแต่ว่าประโยคนี้ก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็มีสั้นๆเลย
ครับ
อ่ะคำว่าขอดูพาสปอร์ตหน่อยได้ไหมค่ะพาสปอร์ตโอ
พาสปอร์โตโอ
พาสปอร์ตมิเซเต
มิเซเต
อิทาดาเคมัสกะ
นี่สั้นแล้วเหรอ
สั้นแล้วค่ะ
มียาวกว่านี้อีกเหรอ
<laughs> มียาวกว่านี้สัก2 กิโลเลยค่ะพี่ตูน
งั้นเอาตัวสั้น
โอเคค่ะ
ขออีกสักรอบ
พาสปอร์ต
พาสปอร์ตโอ
มิเซเต
มิเซเตคืออะไร
ให้ดูค่ะโชว์มันคือการโชว์หรือแสดงนั่นเอง
โอเคมิเซเต
ส่วนคำว่าอิทาดาเคมัสกะเป็นการขอร้องค่ะว่าคือช่วยทำสิ่งนั้นให้ฉันได้ไหม
อ๋อ
ก็คือช่วยโชว์พาสปอร์ตให้กับฉันได้ไหมอ่ะเจ้าหน้าที่พูด
いただけますか
ใช่อันนี้เจ้าหน้าที่จะพูดใช่
ว่าเขาต้องขอสิเออเออเออ
อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะขอดูพาสปอร์ตหน่อยได้ไหมหรือช่วยเอาพาสปอร์ตให้ฉันดูได้ไหม
อืม
パスポートを見せていただけますか
パスポートを見せていただけますかขอดูหนังสือเดินทางหน่อยได้ไหมครับพูดถึงเรื่องหลงทางบางคนเนี่ยไม่หลงแต่อาจจะแค่งง
見せていただけますかใช่ค่ะ อืม
งงว่าเอ๊ะมันคือเที่ยวบินแบบไหนอ่ะและอาคารผู้โดยสารมันคืออาคารในประเทศระหว่างประเทศเที่ยวบินในหรือระหว่างประเทศ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะรู้ใช่ไหม departure หรืออะไรใดๆภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรบ้าง
อ่าค่ะ หมายถึงเที่ยวบินในประเทศอย่างนี้ใช่ไหมเดินทางในประเทศเที่ยวบินในประเทศเราจะใช้คำว่าโคคุไนเซ็น
อืม โคคุไนเซ็นโคคุไนเนี่ยคือในประเทศ
ใช่ค่ะ จำแบบนี้ได้เลย
อ่า
โคคุไนเซ็นเซ็นก็คือเส้นทางหรือเที่ยวบินนั่นเองโคคุไนเซ็นก็คือ
เส้นทางในประเทศ
เส้นทางในประเทศนะคะ
เที่ยวบินในประเทศ
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเป็นระหว่างประเทศหรือต่างประเทศ
ต่างประเทศก็คือเหมือน international อย่างนี้ใช่ไหมคะระหว่างประเทศก็คือโคคุไซเซ็น
ใช่ครับ อ๋ออันนี้สั้นกว่า
สั้นกว่าค่ะ
โคกไซเซน
ใช่ค่ะโคไซเซ็นจริงๆสังเกตดูนะคะตัวอักษรเขาจะใช้โคคุซาอิแต่เวลาอ่านออกเสียงให้เป็นธรรมชาติโคคุซาอิจะอ่านโคไซ
โคกไซเซนคือเที่ยวบินระหว่างประเทศ ก็เหมือนพูดเร็วๆอะเนาะ
ใช่ค่ะตัวคุจะไม่ได้ออกเสียงเต็มๆนะคะโคไซ
อ๋อเหมือนแบบครึ่งเสียงเนี่ยเหรอโคกไซเซน
โคไซเซ็น ใช่ค่ะโคไซเซ็นเที่ยวบินต่างประเทศ
มาที่ตัวอาคารบ้างดีกว่าอาคารผู้โดยสารเนี่ย
อ๋อ terminal ใช่ไหมคะอ่ะ
terminal
ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
ครับ
ทามินารุ
อ๋อตรงตัวเลย
ทามินารุใช่
ทามีนารุ
มินารุทามินารุไอทามินารุก็คือ
ทามีนารุนะครับ
terminal นั่นเอง
ครับบางคนต้องต่อเครื่อง ไอการต่อเครื่องนี่เรียกว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่น
อืม การต่อเครื่องนะคะภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าโนริซึกิ โนริซึกิก็คือการต่อเครื่องนั่นเองค่ะ
โนริ
โนริซึกิ
บางคนแบบต้องไปต่อทั้งในหรือว่าระหว่างประเทศต้องมีการต่อเครื่องก็จะใช้คำว่าโนริซึกิ
โนริซึกิ ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็จะรู้เลยว่าคือการต่อเครื่องนะคะ
พาคุณผู้ชมทัวร์สนามบินกันต่อที่โปรดผมเลยที่เมื่อกี้บอกช้อปปิ้งแล้วหลงทาง
ค่ะ
บางทีมันมีหลายตำแหน่ง
อืม
Duty Free เนี่ยร้านค้าปลอดภาษี
อ๋อที่ว่าไปหลงช้อปปิ้งอยู่ในนั้นนั่นเอง่ใช่ไหม
ใช
ร้านปลอดภาษีก็คือคำว่าเมนเซเตน
เมนเซเตน
เซเตนใช่เมนเซเตนก็คือร้านค้าปลอดภาษีหรือว่า duty free นั่นเองอืม
ซึ่งซื้อฝากไว้ที่เมืองไทยก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาตอนหลังก็ได้หรือจะพกไปเลยก็ได้
อืม ค่ะ
ศุลกากรมั่ง
อ่ะศุลกากรค่ะคือคำว่าเซคัง
เซคัง
อ่ะเซคังก็คือศุลกากรอืม
บางคนแบบมีของต้องสำแดง ก็ต้องเข้าที่ศุลกากรก่อนนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งบางทีจำเป็นลืมแลกตามพวกร้านแลกเงินก่อนไปแล้วไปแลกที่สนามบิน
อืม
ร้านแลกเปลี่ยนเงินตรา
อ๋อหมายถึงว่าแลกเปลี่ยน exchange อย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะใช้คำว่าเรียวกาเอโจ
Exchange อ่ะ เรียวกาเอโจมาจากคำอะไรไหม
เอโจอ่ะเรียว มีค่ะเรียวกาเอะก็คือการแลกเปลี่ยนนั่นแหละค่ะส่วนคำว่าโจก็คือสถานที่
อ๋อเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นเงินใช่ไหม
สถาน ไม่ค่ะจะเป็นการแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ถูกไหมคะเรียวกาเอโจก็คือสถานที่เอาไว้แลกเปลี่ยนเงินก็คือที่แลกเงินเรียวกาเอโจ
เรียวกาเอโจสมมุติว่าผมไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะสามารถแลกเงินนี้ที่นี่ได้ไหมจะถามเป็นประโยคถามกับจุดนั้นๆเนี่ยเราจะพูดว่าอะไรครับ
โจให้ อืม อ๋อเหมือนแบบเราเดินไปแล้วไม่แน่ใจเอ๊ะตรงนี้เขารับแลกเงินไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะจะถามว่าอะไรนะพี่ตูน
ขอแลกเงินได้ไหมครับ สามารถแลกเงินได้ไหมที่นี่
โอเคค่ะ สามารถแลกเงินที่นี่ได้ไหมนะคะ ก็คือคำว่าแลกเงินคือคำว่าเรียวกาเอะ
ครับ
เรียวกาเอะแปลว่าแลกเงิน เรียวกาเอะแปลว่าแลกเงินค่ะ ส่วนคำว่าที่นี่หรือตรงนี้คือโคโคเดะ
โคโคเดะ
โคโคเดะที่ตรงนี้นะคะ ส่วนคำว่าสามารถทำสิ่งนั้นได้ไหมคือเดคิมัสกะ
คำนี้เราเคยแนะนำไปแล้วเดคิมัสกะ
ใช่ค่ะ ฉะนั้นขอรวมเป็นประโยคไปเลยนะคะ สามารถแลกเงินที่ตรงนี้ได้ไหมโคโคเดวะเรียวกาเอะเดคิมัสกะ
โคโคเดวะเรียวกาเอเดคิมัสกะ
เรียวกาเอะเดคิมัสกะใช่โคโคเดวะ
สามารถแลกเงินที่นี่ได้ไหมคะ
เรียวกาเอะเดคิมัสกะ
โอเคอีกจุดหนึ่งที่ต้องตามหาเพื่อจะได้รู้ทั้งหมดในสนามบินหรือที่นั้นๆก็คือประชาสัมพันธ์เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เนี่ยเรียกว่าอะไรฮะ
อืม ค่ะ อืม เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์คืออุเคสึเกะ
อุเคสึเกะ
อุเคสึเกะให้อุเคสึเกะก็คือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่ไว้ติดต่อสอบถามต่างๆนั่นเองค่ะ
เผื่อว่าเราไปร้านค้าแล้วเราหาประชาสัมพันธ์ไม่เจอเราก็สามารถใช้คำนี้ถามได้
ใช่ค่ะอุเคสึเกะはどこですかอยู่ที่ไหน
อุเคสึเกะ ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนครับอย่างนี้นะครับบางคนซื้อของเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยต้องหาจุดฝากสัมภาระ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ขนไม่ไหวแล้วฝากไว้ก่อนนะ
เริ่มแบบเมื่อยแล้ว
<laughs> มาดูนะคะคำว่าอะไรพี่ตูน
ที่ฝากสัมภาระ
ที่ฝากสัมภาระหรือจุดฝากสัมภาระนะคะเราจะใช้คำว่านิโมสึที่แปลว่าสัมภาระหรือสิ่งของ นิโมสึนะคะส่วนคำว่าจุดฝากคืออาซึคาริโจ
โอ้คำนี้ยากอาซูคาริโจจุดฝาก
อาซึคาริโจ ใช่ค่ะอาซึคาริคือการฝากโจคือที่หรือตำแหน่ง
อ๋อ โอเค
สถานที่เอาไว้ฝากสิ่งของคือ
ครับ
นิโมสึอาซึคาริโจ
นิโมสึอาซุคาริโจก็คือจุดที่ไว้ฝากของหรือสัมภาระนั่นเอง
はいถูกต้องค่ะ
ทางเข้าทางออกบ้าง
สำคัญเหมือนกันเนอะ คำว่าทางเข้าทางออกเอาทางไหนก่อนดี
ทางเข้าสิ
ทางเข้าก่อนหนูต้องเข้าไปก่อนเนอะ
ใช่ครับ
ออกมาก่อนแล้วเข้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวออกมาบางทีเข้าไม่ได้ไงเขาห้าม
เออ คำว่าทางเข้าภาษาญี่ปุ่นคืออิริกุจิ
อืม
อิริกุจิ
อิริกุจิ
ใช่ค่ะจริงๆมันก็ถ้าดูจากตัวอักษรคันจิค่ะมันจะเหมือนภาษาจีนเลยก็คือมีคำว่าเข้ากับคำว่าปาก
อ๋อเหรอ
ปากเนี่ยแหละค่ะใช่ คำว่าปากก็คือหมายถึงประตูหรือทางนั่นแหละ
ก็คือทางเข้า อ๋อปากทางไง
เออปากทางเข้าปากทางออกอย่างนี้ก็ได้
เออหลักการเดียวกันแล้วทางออกฮะ
เดกุจิ
เดกุจิ
ใช่ค่ะเดกุจิก็คือทางออกนั่นเอง
โอเคอิริกุจิทางเข้าเดกุจิทางออกนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากถามบางทีแบบหาทางออกไม่เจออะบางทีไปในที่ที่มันใหญ่มากจะเป็นห้างจะเป็นสนามบินจะเป็นอะไรก็ได้
อืม คือฉันอยากจะออกจากตรงนี้แล้ว
เอออยากไปที่อื่นแล้วอ่ะขอโทษนะครับทางออกอยู่ไหนครับ
อืม อ๋อขอโทษนะคะทางออกอยู่ที่ไหนนะคะถ้าเราอยากจะบอกว่าทางออกเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนเดกุจิวะโดโกเดสกะหรือสุภาพกว่านั้นหน่อยเดกุจิวะโดจิระเดสกะ
เดกุจิวะ
เดกุจิวะ โดจิระเดสกะไอ
โดจิระเดสกา ทางออกอยู่ทางไหนครับ
ใช่เดกุจิวะโดจิระเดสกะทางออกอยู่ทางไหนคะอืม
แล้วก็อีกอย่างในสนามบินที่เราจะพบได้ก็คือพื้นที่สูบบุหรี่กับพื้นที่ปลอดบุหรี่
อื อ๋อก็คือแบบว่าเป็นที่ห้ามสูบกับเป็นที่ให้ไปสูบนั่นเองใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนคนที่เขาไม่ชอบกลิ่นควันบุหรี่เอาเขตปลอดบุหรี่ก่อนเลย
ได้ค่ะ เขตปลอดบุหรี่หรือ no smoking นั่นเองคือ คินเอ็น
smoking area คินเนน
คินเอ็นก็คือเขตปลอดบุหรี่หรือห้ามสูบบุหรี่ค่ะ
มันมีคำว่าบุหรี่อยู่ในนี้ไหมหรือไม่มีเลย
ไม่มันจริงๆมันเป็นคำว่าห้ามข้อห้ามอยู่ข้างในค่ะคินเอ็นมันมีคำว่าคินอยู่ในนั้น
อ๋อ แล้วถ้าที่สูบบุหรี่ได้อะ
อ๋อมันมีห้ามก็ต้องให้เขาไปสูบบ้างเหมือนกันเนอะ
ต้องให้
อ่ะ <laughs> ต้องให้นะดูเหมือนเดือดร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคำว่าแบบว่าเป็นที่สำหรับให้สูบบุหรี่ได้คือคิซึเอนโจ คิซึเอนโจ
คำนี้แปลว่าอะไรโดยหลักการใช่
สถานที่ให้สูบบุหรี่เลยค่ะ
โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะอืม
ที่อนุญาตให้สูบคิดสึเอนโจ
ใช่คิซึเอนโจ
ถ้าสูบไม่ได้เรียกคินเอ็น
ถูกต้องค่ะอืม
ห้ามสูบนะครับมาต่อไปไปขึ้นเครื่องกันครับ เครื่องขึ้นกับเครื่องลงดีกว่า
อืม อ่า
take off กับ landing เนี่ย
ได้เลยค่ะเอาอะไรก่อนขึ้น
เอาขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนคือลีดิคุ
ริริคุคือขึ้น
ใช่ค่ะลีดิคุคือการ
take off
ถูกต้องค่ะ ส่วนเมื่อกี้
landing
landing หรือขาลงเครื่องลงนะคะเราจะใช้คำว่าจาริคุ
มีริคุเหมือนกัน
มีริคุเหมือนกันจาริคุก็คือการมาถึง
อ๋อก็คือเครื่องลง
มันมาถึงแล้วก็คือ landing ใช่ค่ะเครื่องลงแล้วนั่นเอง
ริริคุคือเครื่องขึ้น
ใช่ค่ะ
จาริคุคือเครื่องลง
อืม
เลือกที่นั่งสักหน่อยคือถ้า
วิ
full service เนี่ยเขาก็จะแบบไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มแต่บางทีสายบิน
ค่ะ
low cost ก็อาจจะเลือกที่นั่งแล้วจ่ายเงินเพิ่มตามทำเล ที่นั่งริมหน้าต่างที่โปรดเลย
อืม อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูคำว่าที่นั่งก่อนนะคะคือคำว่าเซกิ
เซกิ
เซคิก็คือ seat ในภาษาอังกฤษนะคะ
อ๋อโอเคครับ
เซคิคือที่นั่งส่วนคำว่าหน้าต่างคือมาโด
มาโด
ส่วนคำว่าฝั่งก็คือกาวะ
กาวะ
มาโดกาวะคือฝั่งที่อยู่
ริมหน้าต่าง
ถูกต้องค่ะฉะนั้นถ้าบอกที่นั่งที่อยู่ฝั่งของริมหน้าต่างหรือติดกับหน้าต่างเลยคือมาโดกาวะโนเซกิ
มาโดกาวะโนเซกิคือที่นั่งริมหน้าต่างมีริมหน้าต่างแล้วก็จะมีที่นั่งริมทางเดินบางคนเกรงใจไม่อยากฝากคนเข้าออกก็นั่งริมทางเดินถนัดกว่า
โนเซกิอืม อืม อืมได้ค่ะคำว่าที่นั่งริมทางเดินคือคำว่า ซูโรกาวะ
ซูโรกาวะ
อันนี้คือแปลว่าริมทางเดินหรือฝั่งที่เป็นทางเดิน
โอเค
ส่วนคำว่าที่นั่งคือ
เซคิ
ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นที่นั่งฝั่งทางเดินหรือติดทางเดินนะคะ คือซูโรกาวะโนะเซกิ
โนะมาเชื่อมเหมือนกันก็คือเปลี่ยนจากมาโดกาวะโนะเป็นซูโรกาวะโนะแล้วต่อด้วยเซคิ
ถูกต้องค่ะ ใช่เลย
ที่แปลว่าที่นั่งนะครับครบเครื่องบนเครื่องบินนะฮะหวังว่าจะไม่หลงทางและเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณคุณฝนมากๆครับ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าอยากจะทบทวนบทเรียนตอนนี้หรือทุกๆตอนคลิกได้เลยครับผู้ชมทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะครูฝนสุกัญญาและผมตูนวรัตน์ลาไปพร้อมกันแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกร็ดความรู้แดนอาทิตย์อุทัย วันนี้เราไม่ได้มาแนะนำสนามบิน แต่จะมาแนะนำวัดเก่าแก่อายุเกิน 1,000 ปี ที่ใกล้สนามบินนาริตะมากๆ ห่างกันไม่ถึง 8 กิโล นั่นคือวัดนาริตะชินโชจิ วัดศาสนาพุทธที่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม ภายในมีรูปปั้นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติยาวนาน แต่ยังคงความงดงามไว้ไม่เปลี่ยนแปลง ใกล้กันยังมีถนนคนเดินไว้หาอะไรรองท้องก่อนเข้าชมวัด และมีสวนสวยๆไว้นั่งพักขาด้วยล่ะค่ะ